จัดไปครับผม สามลูกสามลูก โอ้โห ก็สวัสดีด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับผมจะแปดจับ วันนี้ก็ขนมจีบนะครับผม30กว่าลูกนะครับผมจัดไปเลยนะครับผม ฟินๆกันเลยแทนข้าวเช้าไปเลยนะ จัดไปครับผม กับโกโก้เข้มข้นมากๆนะครับ จัดไปสักแก้วหนึ่งนะครับผม ขอราดน้ำจิ้มแป๊บนะครับผม จัดไปครับผม กระเทียมเจียวขาดไม่ได้เลยนะ เรามาเริ่มแดกกันเลยนะครับผม น้ำจิ้มแบบนัวๆนะครับผมแล้วก็ กระเทียมเจียวแบบว่ากรอบๆแบบกรุบๆแบบ พอมันเข้าไปแบบ ไปโดนแบบ เหงือกใช่ไหม ละมุนเหงือกเลยแบบ ผัก คือแบบนี้นะครับผม โกโก้เข้มข้น เป็นได้อีกนะครับ จัดไปครับผม สามลูกสามลูก โอ้โห แดกแบบคับปากมาทีเดียวครับ ด้วยแรงครับด้วยแรงอก ใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกมาได้นะครับผม อยากให้แดกอะไรคอมเมนต์มาเลยนะครับผม คอมเมนต์มาให้เลยนะครับชิวๆนะครับผม ดูดิ จิ้มเยิ้มๆให้ดูจิ้มเยิ้มๆผมไม่รู้ อ่ะ อ้าปาก โอ้โห เยี่ยครับ เดี๋ยวผมจะกินรัวๆนะ ดูว่า ขนมจีบอะ มันจะอยู่ในปากเราได้กี่ลูก โอเคไหม รัวๆดูอยากดูว่าผมอยากรู้ว่า มันจะเข้าไปได้กี่ลูกขนมจีบ น่าสนใจ เอาคำนี้หมดก่อนดูน้ำดี ไอ้ยา ได้เลย มาเริ่ม หกลูก เอาคือแน่นเลยหกลูกคือคับปากคับปากแน่ๆ โอ้โห ผักมา ครับปาก6ลูกครับปาก ไม่เลย คือถ้าลูกที่7นะ ทะลักแน่ๆครับผมพอลูกที่6คือเคี้ยวก็จะแบบทะลักออกมาจากปากแล้ว เพิ่งที่กี่นาทีเองวะเนี่ย นี่เหลือไม่กี่ลูกแล้ว กินได้ดุดันมาก อันนั้นก็ ไป ขนมจีบนะ จิ้มจิ้มหน่อย กินไปกินมันเลี่ยนนะเนี่ย เลี่ยนเบาๆนะเว้ยไม่เบาอะ กินแทนข้าวเลยเพื่อนๆไม่ต้องกินเลย ข้าวเนี่ย ขนมจีบก็ปวดกรามได้เคยได้ยินไหม เรียกว่าปวดกราม โอ้ ไม่หมดง่ายคำนี้ ไม่บอก เริ่มแน่นแล้วเพื่อนๆเริ่มแน่นแล้วเนี่ย กลับมาเริ่มไป จะอ้วก มันไปเล่นไปเนี่ย สวยแล้วน้ำจะหมด เนี่ย ถ้าเราซื้อแบบจาก20 บาทนะ คือแบบ อร่อยกำลังดี อันนี้มัน ก็หลายบาทอะ <laughs> ก็หลายบาทอยู่ โอเคเพื่อนๆไม่ไหวแล้วอ่ะ ต้องอย่างแน่น มันขนมจีบเข้าไปอืดในท้องไปแล้วครับกินน้ำสิ โอ้ตายตาย ตายขนมจีบ30ลูกตาย โอเคนะผม ก็เป็นเบสตาปีนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนข้างๆ Subscribe เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปผมนะครับก่อนใครนะผม ส่วนนี้เดี๋ยวเบสตาปีก็ ส่วนนี้ก็เดินอยู่นะครับ